จ้ะ เบิ่งนางปรุงสวงปรุงสวงอยู่น้ำบานนี่ สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาวันคือเก่าเด้อพี่น้องสบายดียามมื้อแลงเด้อจ้ากำลังสิไปสะเอ้าหาสอนลูกฮวกค่ะ หนาคือฮวกก็อยากกินลูกฮวก <laughs> ไปรุ่นน้ำกันค่ะว่าสิได้บ่มื้อนี้อุตส่าห์ลงทุนเขามาฮอดบ้านเกิดเมืองนอนพี่เด้ เขามากับพรไซจ้ะ
สบายดี
แล้วก็ไปกับหมู่นางอยู่ น้องกับสิเลาะลงแต่พี่ละค่ะ มีแต่ผู้สาวลงน้องเด้อมื้อนี้พี่น้อง
สบายดี
<laughs> เราจะมานไหมเบิ่งจากสภาพดูสินกับเฮียนางได้ถือใส่บ่าไว้ <laughs> อันนี้คือน้องที่เฮาสิสอน
เขียวแห้ง
คล้ายๆคือยันมีจระเข้
ไม่แน่อาจจะมีพญานาค เรียงตามหาพญานาคตามแสนลำบากหายาก
พี่โลกิ แล้วลงสินก่อนเด้อค่ะ ใช่เราคุณลงเสือนะมา อันนี้คือสุดมานั่งเด้อพี่น้อง จักมาจัก นี่เราระวังโทรศัพท์ตกน้ำนะ
ไหนมอนั่นน่ะ เนี่ยจะวางล็อก
มันอันนี้ได้อะไรวะ
โอ้ยอยู่หัวมันน่ะนาง ลูกแยงนะก็ลูกแยงใส่กระเป๋าข้างในล่ะ
พออยู่ของกินแล้วเด้อวันละตอนนี้สิไปฝอดได้ก่อน เอาท่าน
นี่นี่มาตัวนี้ก่อน อันนั้นคือ หาไหม
อ้ากับปูขึ้นมาลายเธอเฮ้ยเบิ่งที่ล่ะกำปั้มอยู่น้ำคอนน่ะ
เออเออ ว่าน้องผู้ชายเก่ง จะลูกหัวเขียดได้ไหม
นั่น ไปทางไหนน่ะ
เนี่ยมาทางนี้ค่ะ มาจุดดูน้อง
ให้เราตัวเดียว
คือว่าจะดึงไม่มันออก
พี่พี่มาในในน้องทางไหนทางไหน
น้องใส่ปะ
นี่ตุกลุก น้องกล้วย
ไม่อย่างเลยสิ เห็นว่า
ขาซ้อมรถค่ะ ขึ้นไปนี่นะเต็มอายะ
เข้ามาใกล้ๆเธอเข้ามาใกล้ๆมาดูกันชัดๆเลยว่ามันมีอะไร
ไม่หรอกโอ้ ได้ละขี้ง่วนะเฮ้ย ขี้ง่ว
บอกได้ยัง
เนี่ย ปี๊
โอ้โห
บ ทั้งกระปูทั้งบักหอยอ่ะล่างก่อนนะคะ
แมงกระตับกระเต่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ดวงขี้ง่วนี่ได้เสียอะไร
ลากออก
ง่ว
น้ำทั้งลุงเอาออกนะเธอ
มันอยู่ในนี้
นั่นเนาะ
อยู่ก็อยู่บนขี้งัวอยู่ โอ้ยกินยากเถอะดิ
อย่าปะเปลือก
ดวง
ใจเย็นนะเธอ
เล่นขี้งัวดิ ไปเอาบอกให้เอาไม้ไผ่ลงเนี่ย ก็หักเอาดอก
บ้านแมงกะขาดตัวนึง อ้าวออกไปแล้ว
ยังอยู่ ละมันไม่ได้กินจากเสือหรอกเคย
แม่นบ่
อืมต้องละเอานี่
อยู่ที่ละไม่ได้
นี่แต่แมงละงามก็แมงกะปูเลยติ
อีหยังคือแมงนางงำ
แมงอย่างนี้แหละมันจะงามหนามัน
แมงแมวเหมียว แมงแมงมันบ่ไป อุ้ยแมงข้าวสารบินตับหัวเลยนี่
นะครับ เอาอยู่บ่กระปูนี่
มันนั่นน่ะตีตา
ไม่จี้ถือแหววะ
เฮ้ยแมงเหนียว
ผู้แม่งอันนี้ไปเบิดเอาอยู่บ่นี่
เอาแล้วกันเอาทัน เก็บเหนียว
แม่ข้าวสารนะคะทุกคน
อุ้ยอันนี้คือหัว
เอาแม่ข้าวสารนะนะก่อนตัวมันบินนะเฮ้ย
แม่นบ่
อืมเอาไปอ้อม เบิดเพื่อเก็บทันได้สามตัวพี่น้องมันไปเบิด ฝนตกใหม่แล้วก็ไปสอนหัวกัน เมื่อวานเห็นบะอันเจ็บพอหลับไปสอนน้ำบาดเราหลายๆ
แต่มันบ่ได้มีแดดนี่หว่า
อืม
กู
ใส่มาทำไมคะน้อง
กูก็เริ่มเออ ปวดกลางคอเลย
ไอ้แมงเหนียวนี่ไปอ้อม
นี่ลูกหัวเขียดที่นา
ลูกหัวเขียดก็เอา ไม่ใช่ขี้หรอ
บ่เขียดที่นาหยังเคยใส่ขี้นาง
ลูกหัวมันอะไร
เออ
กำนะกูใส่ซื้อ
อืมใส่ไปซะมาห้อยเนี่ยเอาบ่ล่ะ
มีลูกหัวอีกอย่างเนี่ย
ลูกหัวเขียดขาค้ำ
เสียใจ
บ่ได้ใส่ขี้ ใส่หรือบ่ใส่
มัน ใส่ตัว สัดใส่เหมือนนั่นแหละค่ะ มาคอยก็เอา
ห่วยถ้าบ่เอาก็เก็บคืน
เอา กระปูได้ปะเอาเลย แม่จิ๊ดก็ให้เก็บกระปูมาปะ
มันพาว
เราบอกเก็บกระปูมาเนี่ยเด้อ
เก็บมาให้เราเบิ่งตัวหนึ่งเอาไป
กระปูน่ะหลายหลายเอาขึ้นมาไปโอ้โห
<laughs> มาหน่อย
หนีบมือค่ะ
เฮ้ยเด็ดไปเลย
คือปกมา
มันบาดเจ็บเอาสลามออก
น้องก็มีแต่สลามพี่น้องย้อนว่าอันตะกี้เขาแบบปล่อยป่าอะไรอย่างเขาตึกกันเดยามนาเนาะ
จะปล่อยปลา
ก็สิเอาสลามลงไปไว้เนาะ คันสัตว์คนเยียงคนซิดเบ็ด
คน
คนก็อยากจองห้องคันยามเฮาอันตามน้องเฮานี่นะ
สอดคือตัว
ไปหาอยู่หากินเด้ แต่ว่าคันเขาทันโตเขาก็ไหมคือกัน
บ่ได้สนเด้อ ปลาเลี้ยงปลาหยังเขาเจ้าสอดเบิด
อยู่นะสวรรค์ก็เป็น ฮู้อยู่ว่าเฮาปล่อยก็ยังเข้าไปเอาได้เดี๋ยวนี้ ให้กระถึกใจบักเพิงค่ะ
บักเผิงคือไผ
<laughs> โจร เราจะกินมื้อแลงนี้เหรอดวง
เอออืมว่าเราชวนมื้ออื่นเราก็ไปแหละ
เอา
เสียบหัวอยากหัวมึง
ฉันต้องได้เข้ามาอีกแล้วเนี่ย หรือมึงให้กูเบิกสื่อวะ
บ่แล้วถ้ามึงสิกินก็กินแต่ว่าคันมึงบ่กินกูก็บ่ไป
เอา ไปใส่ ให้กูไปใส่ไปกินเพื่อนเขา
บ่ดอกมั้ง
อืม เบิร์ดไอเดียสอนใหม่ค่ะ เอาให้มันได้อ้อม
แมง มื่อเอิดแมงหยังเคย
แม่น้ำ เป็นไง
เฮ้ยลุกขึ้นลุกขึ้น
คือเอานะ
แมงแมงดาบกับ
แต่ก็คันสลามอ่ะเออเหยียบน้ำอ้าวขึ้นขึ้นมากูจะเหยียบเอง
เออเออ เออ
ต้องใส่ ไปเมื่อกี้นี่
มีแต่แมงนี้เหนียว
ตัวนี้
มึงไปสอนไปเหรอ
ไม่อีกแค่พื้นดิน หยุดหยุดหยุดยัง
อุ้ยแมงดา
อย่าเพิ่งเอาลูกอะ
เอาเร็วๆออก
สวดไปทาง ตัวนี้เนาะ
นี่นี่มาทางไหน
เอาอีกค่ะค่ะค่ะลากกล่องขี้กล้วยปะวะ อยู่ดีๆก็นักขึ้นหรอทุกคนลากก่อนเลยหยุดหยุดหยุด เอาเศร้าเศร้ายังอยู่ยังอยู่
แม่งเดี๋ยวข้าวว่างก่อน
เดี๋ยวโอ้ยอยากได้ลูกหวกหางแดงๆเลยดิ นี่นี่ล่างเวลาล่างเลยเฮ้ย
นี่ยังว่าลูกหัวหางแดง
ใช่มันต้องไปไว อู้หมานพี่น้องจ้าเร็วๆเฮ้ยยักษ์โต ตัวเดียวนี้
ตัวเดียว กับแมงกับเต่าที่ อุ้ยอุ้ยเอาไปใกล้ๆละ
พี่น้องนี่แมงดาเห็นไหม
ไม่ใช่
พี่ว่าแมงดา
<laughs> กูละหาอยู่พี่อุ้ยแมงตับเต่าสิไปแล้ว
<laughs> นี่ อะไร กระปูกระไล่หลาย โอ้ยติดเดอีแม่เลยเคยไม่แต่อันนั้นไว้เนี่ย ดูมันกออันนี้วะ กินยากยาก หากินยากแล้วยังเอายากอีกมาเอาไหมเฮ้ยเออเออ ระวังมันปากมือเด้อ หรือยันแยงค่ะ แมงอันดาเนี่ยบ่ได้กินง่ายๆเด้พี่น้องเนาะหากินยากแล้วเวลาเฮาเอาคันเอาบ่เป็นนะมันก็สิตอดมืออีกมีได้อย่าคือเผิงนี่
พ่อเพิ่งเพิ่งเราอยากหัว ไปทำงานอยู่กรุงเทพเพราะว่าเพิ่งตอดนะพะ
โอ้ย มือนะ
นอนอยู่บ้านบ่เคยตอดไหม ขี้เข็บกะคบพะนะ ช่วยคักชีวิต
นี่เด้ดวงอันนี้นะตัวนี้ มึงเนตี้สอนขึ้นมานะได้นะนี่พี่น้อง
อ๋อแมง แมงอหย่างนะ ดักทักแท้ดักแด้คืออะไร
กินเลย
กินได้นะ
มันตัวอ่อนเนาะเป็นตาแสบเนาะ
กินได้
ถ้ามันโอยสวยมีแต่มันนะเนาะเฮ้ย ลูกหัวกบน่ะบ่เห็นจักตัวพี่น้องเอาแต่ลูกหัวเขตที่หน้าโบนี่
เสียค่าคำเบิกมันติดแม่
อืม มันบ่มีขี้เนาะเก็บเอาแล้วเนาะ
เออ
ปักหอยซ้ำแนวอยู่ พอดีอ่อม
แต่แต่
อ่อมแซ่บๆเนาะ แต่คนจะอ่อม
นี่แหละมักหอย เอาอยู่ภายเทิงก็ได้
มันเขียวเหรอเฮ้ย
มันมีช่องผายสามผาย
อืม
มันสิบ่หลายบ่ใหญ่คือผายตัวเทิงชุด ผายตัวเทิงชุดนะว่าแม่น
ใหญ่จนเขียว
ใหญ่จนเขียว จะมอยงู
พี่น้องเคยเห็นหอยใหญ่บ่ฮะ สิพาไปเบิ่ง หอยจูบนะคะหอยหอยขมเนาะ ฝั่งน่ะจะเอิ้นหอยขม เบิดเลย
เบิดเลย นี่นี่นี่
<coughs> ช้อนนี้บ่นี่
จักอยากไปภายใหม่ดิ
ยันว่ามีแมงดาแถวเราหก
เหล่าหก เขาใช้คำว่าเหล่าหก
<laughs> เอากระเบิ่งสิบ่ให้ว่าซาลาวหกแล้วได้ซาลามเดินดงพี่น้อง พี่สจิกแม่ขอสารไว้
จิก
จะขึ้นจิกหมูนี่ละ รู้สึกว่าบ่ค่อยมานปานใดวะเนาะ มีคนมาสอนแล้วติ
ของหน้าเขาจะเป็นตะยานอยู่บ่ค่อยมีไฟมา
มันบ่มีกบมีเขียดเนาะ
อืม
คันแถวได้กบหลายลูกหัวก็สิหลายพี่น้องเอ้ยนั่นนี่แหละ กบบ้านเฮามันจังอึดนะแต่เป็นหัวกะซอนเป็นกบน้อยก็ใส่เบ็ดเป็นกบใหญ่ก็กินคือกัน สรุปว่าดับเบิด
กิน กินตั้งแต่เป็นลูกฮวกจนฮอดแม่กบ
อืมเบิดค่ะอุดสูตร สิเอาอย่างที่จะสิลากมาเลย
สิดเอา ไปพายนั่น
มาให้กูถือคุ เขาคือบ่งมบักหอยวะเนาะ
อยากได้อีกบ่ ไปลองบ่มั้ย กูไปเบิ่งแถวสลามกูแต่ว่ามีน้ำไผ่เดี๋ยวบ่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 ต้องเสี่ยงนะตาไปเอาน้องเครื่องกู
<laughs> ปะ
เชื่อมันไม่มีน้องเครื่อง ฮะ
เราเจอปลาขอแล้วพี่น้อง
โอ้
มานแห้ง โอ้ยน้องนี่มีกุ้งด้วยเฮ้ย
เอาไปเลย
เอาเบอร์ปลาขอนี่
ห่วย
ไม่ไม่ใหญ่กินอยู่
จากกินหรอวะ
เอามือให้แล้วไหม
เฮ้ยเฮาคือบ่มีบ่อนวาง งูเขาแต่มีงูเดี๋ยวมึงกูยะ
เอานี่มาเก็บ สิเก็บสูตรนี้เด้อพี่น้อง
วางมันจุดเลย
กุ้งก็มีได้ดวง
เฮาสิเอา
กุ้งแล้วอยู่
ไปแกงใส่ไก่กับเหนียวนี่ได้บ่ มันสิคาผักอย่างเนาะ
อืมปลาซิวเอาบ่
เอามาเบิดเลย
มือเหลือกอยู่เฮือนหรอ
ตักจวกนั่นเออ
ปลากระเดิดก็มีจ้าปลากระเดิด
อุ้ยน้องนี่มีกุ้งมึง ไปตักอยากกินก้อย
ก้อยกุ้งบ่
เออเอาติ
เนาะ
ใส่บอกหัวบ่ได้แหละ
เมื่อไหร่ก็เลือกออกเนาะ
อืม
ชุบฮุบเอาเบิดนะบ่
เอาน้ำใส่เลยได้สินี่
คือสีเอาน้ำใส่
เอากุ้งมันก็ตายไปตัว สิเอาใส่หรือยัง
<laughs> ยังเลือกอยู่เบิ่งตีบักหอยบักแยงบักหิน สรุปว่าเสียเอาไหน
เอามาเบิดนะเมื่อเลือกอยู่เฮือน
เออ ปลาซิวเอาบ่ <laughs> ถามเลยครับบ่ได้เก็บจักเทื่อ เอาเมื่อให้เด็กหน่อยเกิน
อืมแกงน่ะ
<laughs>
แกงน้ำกันเบิดทั้งหวกทั้งกุ้ง
แกงเรากุ้งไปค่อย เนาะ
อย่างหน่อยก็ต้องได้เลือกลูกหวกออกก่อนมันจะห้ามจึงปึกก้อยลูกหวก ปลากระเดิดน้ำบ่เอาบ่
ไม่ได้ก็เอา กระปุกเอา
มาหาอีแม่เบิ่ง
โอ้ อันนี้ไข่น้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวกุ้งมันยังอยู่เลย เอามาดู
น่ะมันมึงมันบ่บ่ได้จบจบเลย
เดี๋ยวเราสิตั้งใจสอนดีๆก็บัดนี้ ไป
หันหน้าไปทางกูด้วยตา เออมันอย่างมันสิเคยไป
น้องก็น้องบักหินเจ็บตีน
ลง ลงโคกคน
คุณราคารุ่นบัตรอ่ะ
อย่างไปทางกูครับ
สรุปว่าคือสอนกุ้งค่ะบริสอนห่วงด้วยทุกคน
อืมกุ้งงามอีดีว่ะ
เห็นบอกกุ้ง เนาะ
เออ
พี่เคยบอกว่าสิลง <laughs> เต็มอยู่ข้างกู
นี่มาหอยพายเทิงมันจะเป็นแบบนี้จ้ะ
โอ้โห
แต่ว่าเท่ามันสิยาวกว่านี้
หอยจำสินแน่ๆเลย หอยเหี่ยวปะนี่ ก็ยังมานำหาเนาะ เป็นตาอิจฉาหอยเนาะพี่น้องอยู่น้องก็ยังมีคนมานำเมื่อจุ มาดวง
หมกบ่
สีสอนอีอยู่นี่
โอเค ไปฉันนายกาลูก
ลาเราจะพอกินไหมจ๊ะ
เอาเมื่อกิน
ไป
ชูแล้ว
เอามึงได้จ้ะ
ไม่ไงเราบ่กินกุ้งดอก
ป้า
ป่านั่นจ้ะ
ปลาข้อ
โอ้ เราได้ปลาของเนี่ยไปกินแล้วก็จิให้กะบักหลอดนะเจ้าของน้อง มันเก็บค่าช่วยได้เขาชอบบัดเมื่อนะ
แม่นบ่
อืม ถ่ายคลิปมึงมันโลดเป็นตาตลกคืออย่างนี้เวลาหาอยู่หากินเมื่อมันถือไว้แนวแบ่งหรือได้ ถือกระซ้ำมาแบ่งรถ ได้หรือบ่ได้บ่สนแบ่งไว้ก่อน
มันหูแต่ว่าเราไปสวนนี่
หูมันตามตอนไปอะนะ ไปเอาคุเฮือนอีเม ไปสอนกู
เอาอยู่หอยนี่
ฮะ
เป็นไง
อยากบ่เลย เก็บอันหน่วยมันงามหรอกว่า
บ่มี สรุปว่าเปียกเบิดต้นเบิดโตเดี๋ยวนี้นะ
ผู้นั่งเลย
<laughs> เสาได้หาอยู่กับบ่กุมอยู่กลุ่มกินไม่หากินกัน
กุบอยู่ดอกนี่นะเอามาแกงหันเบิดนี่ปลาทั้งแมงดา
รู้สึกเครียดหนักเลยดวง
เอากับมันบ่ได้เฮ้ยว่าชุมเฮาก็มาลองซื่อๆบ่ได้ฮู้ว่ามันมีหรือบ่มี
มื้อนี้เฮาบ่มานแฮงนะมื้อก่อนน่ะ <coughs> ไปสอนแมงดาน้ำมันคักค่ะมื้อนี้นะ ตัวเดียว อีแม่ให้กินบ่ละบ่
หมาน้อย สุดบ่สิหยอกมากู
ย่อเฮ็ดหยัง
มา อีก มันโดดมันโดดสวบเลย ก็อย่าโยนไก่หลาย เนี่ย
พี่น้องพี่น้องซ้ำเด้อซูมมาเด้อครับซูมเอาแต่มันเด้อ อิ่มแต่น้ำหนึ่งสอง
ควายเลยว่ะ
บ้าน เอา มึงพากูเห็นเฮ้ยอันที่ได้โรดเป็นหอย
กูดึกหมากหนึ่ง นี่นะ แถวนี้พี่มันจีอึดบ่หมักหอยน่ะนี่นี่จ๋านี่นี่เลี้ยวเลี้ยวมึงนี่นี่มามาเบิ่งนี่
บ่อะ
อ๋อมันชมงมชมเงมอยู่
โอ้ยสรุปว่าได้ซ้ำนี่พี่น้องเบิ่งนางมาหาอยู่หากินนะ เห็นไหม ได้ปลาโคบักหอย เดี๋ยวสิออกเมื่อก่อนค่ะเนาะ ย่านอันป้าป้ามาถาเด็กๆนายสิขออนุญาตลาก่อนเด้อพี่น้องขอบใจเบิดสุขูสุคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะไปแล้วสบายดีเด้อ
สบายดี
เมื่อหาเห็ดกินก่อนค่ะ